โอ้โหมีพวงมาลัยด้วยครับ ก็มี
นักเรียนป .6 เข้าแถวที่
นี่ครับพวงมาลัย
ด้านหน้าเวทีเลยครับด้านหน้าเวทีเข้าแถวเป็นแถวตอน ลึกครับ แถวตอนลึก4ห้องเลยครับ แยกชายหญิงคุณครูให้เรียนแยกชายหญิงเลยครับ8แถวครับ ห้องละ2แถว
ครับเอเต้น้อยครับมีพวงมาลัย มีพวงมาลัยคล้องคอด้วย
ห้องสองผู้ชายมาฝั่งนี้เลยค่ะผู้หญิงห้องสองขึ้นมาข้างหน้าหนึ่งคน ให้เพื่อนรู้หน่อย
อ้าว ไป
ห้องสามมา
ไปไหนอ่ะ
สามผู้ชายสาม
อ๋อโอเคพาเอเต้ไปถ่ายรูปครับ
สามผู้หญิงสลับกัน ห้องสี่ผู้ชายมานี้ผู้หญิงห้องสี่มานี่เลยค่ะ
หามุมก่อน หามุมก่อน
อาจารย์ไม่ต้อง
ปริญญาน้อย
ได้ไหม
เออเจอเพื่อนละ
ส่วนคนต่อไปช่องเว้นช่องค่ะ
รอเพื่อนเลย
ช่องเว้นช่อง ผู้หญิงห้องสองอยู่ไหนเอ่ย
ไปถ่ายรูปนี่ใครครับเพื่อนตาเต้นะครับไททัน
โอเคช่องเว้นช่องเว้นช่อง ห้องสองไปอยู่ห้องสองมาทางนี้ผู้หญิงมาทางนี้ค่ะ
นี่ด้านในนะครับด้านในของโรงเรียนเนาะ
ได้ไหมคะ
มาถ่ายรูป
โอเค
ไปถ่ายกับเพื่อนหน่อยดิ ไปกับเพื่อนหน่อยดิ
ถ่ายปะไปถ่ายรูปแล้วมาเขาจะถ่ายให้
ขยับมานิดนึงโอเค ขยับมา
นี่ครับ
ขยับมา
วันสุดท้ายนะครับวันจบนะครับไม่ต้องเอากระเป๋านักเรียนมาเนาะ
ขยับมา ขยับมา ขยับหนึ่งช่อง จบ นักเรียน
เพื่อนไหมมา
คนแรกของแถว เลขหนึ่งชูเลขหนึ่งไว้เพื่อนจะได้หาเจอห้อง
เอาพ่อพี่ถ่ายไว้หน่อยยิ้มด้วย ยิ้มยิ้มมองหนึ่งสองสาม
ห้องสอง กระต่ายน่ารัก
เอาละ
ขอเป็นคนมาอยู่แถวแรกเพื่อได้มองเห็นห้องสามมองไป
ยิ้มหน่อย
มาเอ๋ถือให้มาเธอถ่ายไป
ไหน โอเค
อันนี้มาจะ
ห้องสามโอเค
มา
ห้องสี่
อย่างนี้ค่ะ
ชูไว้ก่อนเพื่อจะได้หาแถวเจอ
แค่ แล้วมองกล้องนะคะหันมา
เพราะว่าเราเข้าแถวเป็นแถวเรียง
เธอถ่ายสิเธอเอาของเธอมาถ่าย
หรือเราแยกหญิงชาย
ยิ้มหน่อยตาเต้ยิ้มหน่อย
วันนี้เป็นวันงานปัจฉิมวิทยา
ถ่ายวิดีโออยู่
โอ้
ลัยหวังว่าเป็น
ไม่ฟังดูดิ
ว่าครูไม่ต้องใช้
วิ่งกันแล้ววิ่งกันแล้วอ่ะมา
ท่าทาง นะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าไม่ต้องใช้ท่าทางการคุยกัน
อันไหนตาเต้ถ่ายรูปคนเดียว
นะคะถ้าเดี๋ยวเวลาให้คุยคุยเต็มที่เลยนะคะ นะแต่ตอนนี้เงียบสักครู่ได้ไหมคะ ตอนนี้เงียบสักครู่ได้ไหมคะ
ถือดอกไม้ไหม
เราอยู่นิ่งๆได้ไหม เออ
และช่วยดูเพื่อนด้วยค่ะว่าเขาทำอะไรอยู่ตอนนี้
นี่
ถ่ายรูปกันถ่ายดี
ณเวลานี้มีใครยังไม่ได้ดอกไม้
อุ้ยโทษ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 
อกไหมคะณเวลานี้มีใครยังไม่ได้ดอกไม้ติดหน้าอกไหมคะ แปลว่าตรงนี้ได้ทุกคนแล้วนะคะ ช่วงเช้านะคะจะเป็นกิจกรรมเป็นเด็กน้อยของน้องอนุบาลเดี๋ยวเรา
คล้องพวงมาลัยล่ะ
ตัวเองนะคะไปอยู่แถวลานอาหารด้านใน
เหรอ
ณตรงนั้นเนี่ยจะมีกระดานอยู่ เห็นไหมกระดานไว้บอร์ดมีใครไปเห็นแล้วอ่ะณตรงนั้นใครอยากจะเขียนอะไรขอให้เป็นข้อความดีๆ
นี่ครับเอเต้ครับ ตอนนี้
สร้างความทรงจำดีๆ
รอเวลานะครับ ประมาณ 8:30 นะตอนนี้เวลาก็8 โมง
ใครสร้างอะไรไว้ นะคะท่านจะได้รับกลับมาเช่นนั้น
อีกครึ่งชั่วโมงนะครับ ยัง
นะดังนั้นช่วยทำให้มันดีๆด้วย
มีเวลาให้เด็กๆถ่ายรูปเนาะ
นะคะแล้วก็จะมีเก้าอี้กับโต๊ะเรียนอยู่นะคะ
นี่คุณแม่นะครับ คุณแม่
ช่วยรักษาด้วยอย่าให้มันพังหรือบุบสลาย ถ่ายรูปได้นะจะชูนิ้วหรือจะ แอคท่าสวยๆได้หมดขออย่างเดียวนะคะช่วยดูแลด้วยณตรงนั้นถ้ามีขยะที่ไม่พึง ประสงค์หรือต้องการชิ้นละ1 ที
โอเค
นะช่วยดูแลความสะอาดด้วยไม่สนด้วยว่าห้องไหนตีทุกห้อง
บรรยากาศ หน้า
หวังอย่างเดียวว่าวันนี้เราจะทำกิจกรรมดีๆได้
ตึก ที่เด็กเรียนอยู่นะครับภายในนะครับ
นะคะ อ่ะ
ด้านลานนะครับ
ช่วงทวงหนี้
ด้านลานเล่นนะครับ
มีใครติดค้างอะไรคุณครูเขาไว้ไหม
ด้านลานกิจกรรมของโรงเรียน ภายในนะครับ
ครูพูดแค่นี้มีใครติดค้างอะไรไหมบอกแล้ว งานมาปพ.1ถึงจะออกให้ งานไม่มาปพ.1ก็รอต่อไปครูรอพวกเธอได้ เธอก็ต้องรอพวกฉันได้ นี่คือ ใจดีที่สุดในชีวิตแล้ว คืออดกลั้นที่สุดในชีวิตแล้ว
มา เย ได้เบล
แล้วก็นะคะเรายังเป็นนักเรียนอยู่ นะ อยากสวยครูไม่ว่าแต่ช่วยสวยข้างนอกในเมื่อนักเรียนยังสวมชุดนักเรียนอยู่ นะคะ ขอให้น่ารักสมวัย นะสมกับชุดที่เราใส่ ชุดนี้เราจะใส่ครั้งนี้ น่าจะเป็นครั้ง สุดท้าย คิดว่า ไม่ต้องเศร้า นะคะชุดนี้เป็นชุดที่มีประโยชน์ นะคะถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าจะเอาไปไหนต่อ
ไม่มองกล้องเล
ไม่มองเขิน
ย
สามารถส่งต่อให้รุ่นน้องได้
ไงเขินไง
ไม่มองกล้องเลย
เขิน
นะยกเว้นว่าชุดเธอนี่ สุดแสงเหลือเกิน
ฮะทำไมหนูไม่มองกล้องอะพวงมาลัยอ่ะอยู่ไหน
นะ เพราะว่าเดี๋ยวเป็น
นี่พวงมาลัยอยู่นี่
นักเรียนมัธยมแล้วชุดนี้โดยเฉพาะนักเรียนหญิงก็ไม่ได้ใช้แล้ว
พวงมาลัยสาวน้อยอยู่ไหน เพชรบ้านแพง
นะคะชุดจะคนละแบบ
โอ้โห
เพื่อหวังว่าอะไรที่ดีนักเรียนจะนำไป
หล่อมาก
ความทรงจำดีๆก็เก็บไป
เพื่อนๆอ่ะ ไม่เห็นเพื่อนๆเลยเหรอ ฮะ
นะอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้นะเหมือนที่เราทิ้งขยะ ไม่ต้องเก็บเอาไว้ นะคะ มีใคร เพิ่งมาแล้วยังไม่ได้ลงทะเบียนติดดอกไม้
จบแล้วจ้า
ที่หน้าอกไหมคะ มีไหมคะ
โอเค
พูดง่ายๆค่ะก้มดูที่ตัวเองใครไม่มีดอกไม้สีเหลืองนะคะนั่นแหละแปลว่ายังไม่ได้ลงทะเบียน
ครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูกว้างๆเนาะ นี่ครับ
มีไหมคะ โอเค
นี่คือลานภายในโรงเรียนนะครับ
ค่ะ มีใครยังหลงค้างอยู่ที่ลานกังหันไหมคะ
โอเค อ้าวสวัสดีครับยัง
อ่ะ อ่ะแม่เอ็มให้แม่เอ็มให้พี่โมไม่จบไง พี่โมเป็นน้องอ่ะ
รับดิอ่ะ
อ่ะแม่เอ็มให้
ไปให้
เวลานี้มีใครยังไม่ได้ทานข้าวเช้าไหมคะยกมือ
<laughs>
แล้ว
ไม่ต้องรอโต๊ะจีนโต๊ะจีนอีกหลายชั่วโมงนะคะเดี๋ยวครูจะปล่อยไปทีละห้องไปจับจองพื้นที่
โอ้โห ได้ดอกไม้เยอะเลย
นะคะสำหรับวางกระเป๋า ถ้าครูไป ห้องไหนไม่เรียบร้อยทำโทษทั้งห้อง ดังนั้นไปตกลงกันให้ดีว่าจะเอาโต๊ะไหนเป็นโต๊ะวางกระเป๋าที่ไหนโซนไหน ได้ไหมกระเป๋าไปอยู่ข้างบน รีบเลย นะคะอ่ะดูซิสี่ห้องห้องไหนจะมีโอกาสได้ไปเลือกที่นั่งก่อน ดงอาหารโอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวไปเลือกจับจองที่นั่งบริเวณโรงอาหารด้านในแล้วกันนะคะวางเป็นแถวเนาะเพราะว่านักเรียนจะของมีค่าเคยบอกแล้วว่าให้เอาไว้ติดตัว
เล่นกับเพื่อนแล้วเล่นกับเพื่อนแล้ว
อะไรที่มีค่าบ้าง
เล่นกับเพื่อนแล้ว
โทรศัพท์มือถือ กระเป๋าสตางค์ มีอะไรอีกคะ ดังนั้นอะไรที่มีค่าติดตัวไว้อะไรที่หายแล้วไม่เสียดายวางได้
เอ๊ะจับ
โอเคนะอ่ะ
นะถือให้มา
โอ้ยข้างหลัง
โอเค
กำลังคุยห้องเราอย่างมีความสุขเลย
พวงมาลัยเหมือนหมอลำเลยดูดิ
ห้องไหนดีนะ ห้องไหนดีนะ ห้องสองห้องสองคุณโยตอนว่างเลยโยกย้ายสายเอวโยกย้ายโยกย้ายเลย
ชอบเล่นนะห่วงเล่น
แหม ใครดีนะ โอ้ยอยากปล่อยผู้หญิงห้องสามมากเลยแต่ผู้ชายห้องสามไม่ให้ความร่วมมือคืออะไร